ข้อ เจ็ดสิบเจ็ด ในอดีตกาลได้มีปริพาชกคนหนึ่งชื่อจัมมสาดกในกรุงพาราณสี ในว่าหนังเท่านั้นเป็นทั้งผ้านุ่งทั้งผ้าห่มของเขา วันหนึ่งปริพาชกนั้นเที่ยวไปเพื่อภิกษาอยู่ในกรุงพาราณสีถึงสถานที่ชนแพะ ขณะนั้นแพะตัวหนึ่งเห็นปริพาชกนั้นแล้ว ประสงค์จะขวิดจึงย่อตัวลง ปริพาชกไม่ถอยออกไปด้วยเข้าใจว่าแพะนี่ทำความนอบน้อมเรา แล้วคิดว่าในระหว่างมนุษย์เหล่านี้มีประมาณถึงเท่านี้ แพะนี้ตัวเดียวเท่านั้นรู้คุณเรา ดังนี้แล้ว ได้ยืนประนมมือวงเล็บตอบแก่แพะนั้น พาณิชย์ผู้ฉลาดนั่งอยู่ในตลาดเห็นเหตุนั้นจึงห้ามว่า พราหมณ์ท่านอย่าไว้วางใจแก่สัตว์สี่เท้า เพราะได้เห็นเพียงชั่วขณะหนึ่ง เพราะมันต้องการจะขวิดให้เหมาะจึงย่อตัวลง ทันใดนั่นเองแพะวงเล็บวิ่งมาโดยเร็วขวิดเข้าที่อกทำให้ปริพาชกนั้นล้มลงในที่นั้นนั่นเอง เขาประสบเวทนานอนอยู่ณที่นั้นนั่นแล คร่ำครวญว่า ผู้ใดสรรเสริญผู้ที่ไม่ควรบูชา ผู้นั้นก็กลับถูกผู้ไม่ควรบูชาฆ่านอนอยู่ เหมือนเราผู้โฉดเขลาถูกแพะขวิดจะตายในวันนี้ฉะนั้น แล้วได้ทำกาละ บรรดาบทเหล่านั้นหลายบทว่าโสนิหโตเสติ ความว่าผู้นั้นคือผู้ยกย่องคนที่ไม่ควรบูชา ถูกคนที่ไม่ควรบูชานั้นให้ตายนอนอยู่ บทว่าอปูชังคือบุคคลผู้ซึ่งใครๆไม่ควรบูชา คำว่ายถาหมัชชะความว่าเหมือนเราทำความยกย่องอัสตบุรุษยืนอยู่ในวันนี้ บทว่าปหโตคือถูกแพะขวิดด้วยการขวิดที่เหมาะ บทว่าหโตคือให้ตาย บทว่าทุมมติได้แก่ผู้ไร้ปัญญา มีคำที่ปริพาชกกล่าวว่า แม้บุคคลอื่นใดจักทำความยกย่องอัสตบุรุษบุคคลแม้นั้นก็จักเสวยทุกข์เหมือนเรา ปริพาชกนั้นแลได้มาเป็นปริพาชกผู้ชื่ออย่างนี้ในกรุงสาวัตถีในพุทธบาทการนี้ ปฏิบัติอยู่เช่นนั้นได้ถูกแพะขวิดแล้วแล เรื่องปริพาชกมาในจัมมสาตกะชาดกจตุกนิบาต กถาว่าด้วยการบูชาผู้ควรบูชาอย่างสูงสุดจบ